58,000 บาท ตัวเลขนี้ถ้าไม่บอกว่าเป็นรถ หลายคนอาจคิดว่าเป็นราคามอเตอร์ไซค์มือสองด้วยซ้ำ แต่คันนี้คือ Toyota D4D ปี 2003 รถกระบะดีเซล Common Rail ที่เจ้าของตั้งราคาไว้แค่ 50,000 ปลายๆ เท่านั้นค่ะ คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวคือ มันถูกไปไหม หรือจริงๆ แล้วมันมีอะไรที่เรายังไม่รู้ ถ้ามองตามอายุรถ ปีนี้ก็ 20 กว่าปีแล้ว ราคานี้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเจอได้บ่อยนัก จากข้อมูลที่เจ้าของแจ้งมา เครื่องยังดี คัสซีสวย ตัวรถเดิมบาง เอกสารครบ พร้อมโอน ถ้าเป็นแบบนี้จริง ราคา 50,000 กว่าบาท ถือว่าถูกกว่าตลาดพอสมควรเลยค่ะ แต่รถราคานี้มันไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบ ใครที่คิดจะซื้อต้องเข้าใจตรงนี้ให้ชัด มันอาจจะไม่เงียบเหมือนรถใหม่ อาจมีจุกจิกตามอายุ และต้องเผื่อใจเรื่องค่าซ่อมในอนาคตไว้บ้าง ข้อดีคือ โตโยต้ารุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความอึด อะไหล่ยังหาไม่ยาก ค่าดูแลไม่แรงถ้าเทียบกับรถดีเซลหลายรุ่น เหมาะกับคนที่ต้องการรถใช้งานจริง ไม่ได้ซื้อมาอวด ไม่ได้ซื้อมาโชว์ แต่ซื้อมาใช้ สุดท้ายแล้ว 58,000 บาท ไม่ใช่ราคาที่ถูกสำหรับทุกคน แต่มันอาจจะถูกมากสำหรับคนที่เข้าใจรถ และรู้ว่ากำลังมองหาอะไรอยู่ ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางนำข้อมูลมาเล่าให้ฟัง เพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้น และถ้าใครเคยใช้ D4D รุ่นนี้จริงๆ เจอปัญหาอะไรบ้าง หรือยังใช้งานอยู่จนถึงวันนี้ คอมเมนต์มาเล่ากันได้นะคะ